รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้มาแล้ว สวัสดีฮะ สัญญาณใน stream นี้ผมอาจจะขออภัยอีกทีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีปัญหาบ่อยบ้า แต่ว่าผมจะรู้ไอ้ตัว stream ไอ้นั่นนี่ออกนะ แล้วก็ผมจะเอาไอ้ที่อัดเนี่ยเข้าไป ขอต้อนรับสู่รายการ Minecraft นะคะ เอ๊ะ วันนี้เรามาเล่นเวอร์ชัน 1.6 นี่วะ เอ๊ะ แต่ว่าเราเข้าผิดเวอร์ชัน จริงๆผมไม่อยาก เอาเวอร์ชัน 1.14 นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร มากมายนะคะ ก็วันนี้มาครับเอาชีวิต ไม่ใช่มาครับดิ วันนี้มาครับเรามาเล่นในเกมอะไรวะ เรามาเล่นเกมมาครับเฉยๆนะคะ ก็เจอกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ เวลา 5:30 นะคะ หลังจากจบรายการเกม 20 คลิปทิปนะคะ ช่วงนี้เกม 20 คลิปยังไม่ออกอากาศ แต่ว่าผมว่าน่าจะต้องมาแน่นอน ผมว่าน่าจะต้องมาให้ได้นะคะ และวันนี้เรามาเล่นมาครับได้ด้วยการสร้างตึกอาคารของช่อง VTV 12 HD นะฮะ ดู ช่องอะไร อันนี้ผ้าจะกระตุกด้วยนะ ปัญหาคือหนึ่ง แม่งเฟนแม่งก็นี่ นะฮะ คือช่วงนี้มาครับนี้อาจจะต้องกระตุกกระตุกกระตุก นะฮะ ขอแป๊บนึงนะ ช่วงนี้มีปัญหาขับค่อนมาก แล้วคือเราไม่ได้มีบัน แล้วคือเราไม่ได้ เอาคลิปเข้าไปด้วยนะ ประเด็นเนี่ย เราไม่ได้สต็อกคลิปไว้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะคะ ถึงยังไม่ได้สต็อกคลิปแต่ว่าผมจะสต็อกคลิปภาย ของอาทิตย์หน้า58โอเค ไม่ดิ57ผมเตรียมลงรายการ V Gaming รายการต่อไปนะคะ แต่ว่าผมอาจจะลงช้านะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันตัวต่อเชื่อมต่อการสด มันก็เลยทำให้ผม มันทำให้ช้า แต่ว่าถึงจะช้าก็ตามแต่จะลงย้อนหลัง ดีกว่า ถ้ามันลงช้า นะฮะ ในภาพนี้นี่อาจจะกระตุกนะ เอาดีๆนี่คือกระตุกแน่นอน นะฮะ อาทิตย์หน้านี้ผมจะเอาอาทิตย์หน้านี้ผมน่ะ จะเทปทุกเทป เอ๊ะไม่ดิอาทิตย์หน้าผมจะ พยายามที่จะสต็อปคลิปไว้นะฮะ สต็อปคลิปไว้เผื่อมีเหตุประการอะไรที่ทำให้ผมไม่สามารถ stream ได้ นะฮะ แล้วในชื่อคลิปนี้ผมจริงๆผมไม่ได้ทดลองนะ แต่ว่าผมไม่ยอมลืมเปลี่ยน นะฮะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทดลองนะฮะผมออกอากาศจริงแล้วนะฮะ ออกอากาศจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มาสร้างนะคะดีกว่า ไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวเวลาก็ไม่พออีก ตึกอาคารของเรานี้จะมี เอ๊ะไม่สร้างตรงนี้นี่ ผมจะสร้างที่มันเหมาะสำหรับเรา อ๋อ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจละนะคะจากที่ผมจะได้ลง V Gaming 22 นาที เอ๊ะ จากที่ผมจะได้ลง V Gaming ของวันนี้ แบบลงเทปนะ ผมจะลงย้อนหลังแทนแต่ผมจะลงช่วงเวลาที่ผมออกอากาศในรายการ รักคณิตศาสตร์ แต่ว่ารักคณิตศาสตร์เราผมจะ เทปเหมือนกัน และผมจะไม่ได้สดด้วยนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้ผมคักข้มมาก นะฮะแล้วไม่มีใครจะช่วยสดเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์ใดๆที่ทำให้สดไม่ได้ โอ้โห เนี่ยตอนเนี้ยเครื่องโทรศัพท์เนี่ยค้างเลย มา นี่เอาหยัดนี่ โอเค ขอแป๊บหนึ่งนะ ไอคนที่ถามมาว่าสตริงขับข้อนี้ผมไม่ต้องบอกก็ได้นะ เพราะว่า มันก็มันขับข้อนอยู่แล้ว มันจะไม่ขับข้อนผม นี่เอาไม่ใช่ สูบ จะลงไว้ทุก1 ชั่วโมงเลยนะ เกมซูเปอร์ซับ วีเกมวิ่งวันนี้นี้จะเป็นเกี่ยวกับเกมซูเปอร์ซับนะฮะ แล้วจากนั้นจบนั้นแล้วติดตามรายการลากคณิตศาสตร์ จบแล้วก็ชมข่าวภาคค่ำแล้วก็ชมเกม ชม โทเล่เกมพีระมิดปริศนา จากนั้นก็ชมละครสองชีวิต ตอนวันนี้เสนอตอน ครูใจดี vs ครู เอ๊ะอยู่นะ ครูใจดี vs ครูใจร้ายนะคะ เป็น vs บ้านนะคะ แล้วก็ จากนั้นจบแล้วติดตามจากประเด็นเวลา 22 นาฬิกาใน YouTube PTV 2 HD แล้วก็ในช่อง VTV 12 HD นะคะ วันนี้เรามาประเด็นเกี่ยวกับคุณปาวาน นี่ปกติเรื่องนี้มันต้องควรจบแล้วนะคะแต่ว่าผมอยากเอาประเด็นนี้มาเล่า นะคะ ที่จะมาเล่านี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ที่จะมาเล่านี้ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าประเด็นหลักๆนี้น่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ประเด็นอื่นๆนี้ก็น่าจะไม่มีเลยนะคะ และความจริงผมอยากจะเอาประเด็นเกี่ยวกับข่าวด้วยนะ แต่ว่า จะวันศุกร์แล้วผมก็เลยเอาประเด็นวาวานไปทีเดียวเลยเอาไปให้จบๆเลยนะคะ อ่ะรีบซ้ำดีกว่า เรานี่ไม่ยังกระตุกอยู่ แต่ถึงจะกระตุกแต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งนะที่ผม มีช่องหนึ่งอยู่และผมจะไม่โสดแล้วนะฮะ วันนี้ผมต้องได้ซักกำแพงหนึ่งแหละ กำแพงช้างของผมนี้มี4ชั้นนะ4ชั้น อ่ะก็มีอย่างเงี้ย โอเคน่าจะได้แล้วแหละ มาครับ มาครับ ฉบับ ตึกสถานีช่อง12นี่คือการสร้างตึกที่แบบว่า ควรใช้ นี่ไงก็สเต็ม จริงๆนี้ผมตั้ง เอาไว้แบบว่าต่ำๆแล้วนะ แต่ไม่รู้เป็นอะไร ผมก็แนะนำนะฮะ รีบทำดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะฮะ เนี่ย30 นาทีที่ผม ไม่ใช่30 นาที นี่คือตึกสถานี ที่มีกำแพงผมใช้ สีขาวแล้วกันนะ ผมขอนะ ผมอาจจะจบเพียงเท่านี้นะ มันนะคะ ผมอาจจะจบเพียงเท่านี้ นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า stream ผมก็ มีปัญหา บวกกับว่า ผมจะไปกินข้าวด้วยนะฮะ อีกสักพักกูก็จะไปกินข้าวแล้วนะฮะ อันนี้ผมคำหยาบขออภัยด้วยนะฮะ ก็กำลังจะไปโดดข้าวนะฮะ อันนี้ผมพูดทีละคำ ผมพูดไม่เหมือนคำหยาบนะฮะ รีบดีกว่า เออ เดิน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  โอเค ผมว่าขอค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาตอนต่อไปนะคะ บายครับ วันนี้ สวัสดีครับ